ก็ทดสอบระบบแล้วก็ประกอบรถให้เป็นคันนะผม กับขั้นตอนนี้ ชุบชุบชุบ ขาดอะไร อันนี้หรือเปล่า
มีแค่เนี้ย สีดำก็มี
นี่เราก็ปรุงนะคันนี้ก็เสร็จกับการประกอบร่างเรียบร้อยครับผม ก็จะพร้อมส่งในไม่กี่วันครับผมก็จะ ทดสอบการขับเคลื่อนให้ดูนะครับเดินหน้าถอยหลังกับสเปคงานนะผม ก็จะประมาณนี้ ก็ระบบถอยหลังครับผม ก็ไปแต่ไปหน้า สาม speed ก็ control control ก็ อ่าแต่ระบบสาม speed ครับผมเดินเดินหน้าถอยหลังกดสีเขียวครับผม reset ไปหน้า ก็บอกสถานะแบตครับผมบิดกุญแจบอกสถานะแบตได้ประมาณนี้ครับผมขับรถ โอเคประมาณ พร้อมส่งครับคันนี้